เอาละครับ สวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม eFootball กันอีกเช่นเคยนะครับ และคลิปนี้เราก็สุ่มมาเจอทีม 4123 Quick Counter นะครับ จัดทีมมาแบบนี้น่าจะเปิดโหม่งนะเนี่ย และนี่ก็จะเป็นแผนที่ผมเนี่ยจะใช้งัดกับเขานะครับ ก็เป็นแผนเดิมของเรานั่นเองนะ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ แต่ถ้างัดได้นี่ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะแผนนี้นะครับ แล้วคู่แข่งของเรานี่น่าจะเป็นต่างชาตินะเนี่ย เป็นภาษาญี่ปุ่นหรือเปล่านะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่ก็พร้อมบวกอย่างเดียวนะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับ ผมก็ส่งกุลิตลงมาเล่นแทนคันโตน่านะ เนื่องจากผมเล่นคันโตน่าไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่อะ แต่คันโตน่าเก่งนะ คนไหนที่เล่นเข้ามือก็น่าจะโหดไปเลยแหละ แต่ผมเนี่ยก็ต้องแบบว่ารอปรับตัวก่อนหน่อยนะ เดี๋ยวก็น่าจะเล่นเข้ามือเองแหละนะครับ มาตอนนี้เรามาลุยเกมของเรากันดีกว่านะครับ เราตัดบอลได้จังหวะนี้ครับผมเจอเบียดแต่ว่าไปปั๊มมาจังหวะนี้ โอเคเน็ตเวทโอ้โหจ่ายติด พอสโคโดนจิ้มครับปูโยจ่ายขึ้นมา ไปเลยครับผมเอบัปเป้จังหวะนี้ทันหรือเปล่าแล้วโอ้โหแซงมาเฉย แล้วปัดด้วยขวานี่ไงขึ้นนำไปก่อนเลยนะครับ เปิดเกมมานะครับผมแค่7 นาทีเองนะ จังหวะลูมินิเก้นะครับจ่ายมาแล้วเอ็มบัปเป้วิ่งแซงแล้วก็โฉบตัดมาเฉย <laughs> โอเคครับผมขึ้นนำก่อนแล้ว นี่คือแนวทางการเจาะหน้า3นะครับ แต่ว่าจังหวะนี้ลูกเคลียร์สวยครับได้อยู่ นี่ถ้าเราแบบว่าใส่เป็น back defense เข้ามานะครับ เจอหน้า3นี่สบายบอกเลย มันจะได้แบบไม่ดันขึ้นสูงแล้วโดนตัวกลับมันจะได้ไม่รั่วนะครับ แนะนำเลยนะคนไหนที่เล่นเกมรับไม่ค่อยดีนะครับ ใส่เป็น back defense ทั้ง2ฝั่งเลยนะ แต่ถ้าเป็น quick counter นะครับ อันนี้หลังมันจะลอยอัตโนมัติเลย เราจะต้องบังคับให้ดีที่สุดอะ แล้วตัดบอลมาได้ครับจังหวะนี้ บอลอยู่ที่ประธานเป้แล้วจ่ายมาที่เน็ตเวท หักเข้าขวาแล้วปั่นโค้งโอ้โหติดเซฟ ผู้รักษาประตูสเตเกนหรือเปล่าเนี่ย AID นะครับตัวเนี้ย โหกะว่าปั่นเน้นๆแล้วนะเมื่อกี้ มายังได้เตะมุมอยู่นะครับ เน็ตเวทนะครับจะได้เปิดเข้าไปจังหวะนี้ Let's go เสาสองโอ้โหโหม่งไปไหนไม่รู้ <laughs> แต่เมื่อกี้เราเปิดผิดพลาดนะมันแรงเกินไปนะครับเราวิ่งดักไปเลยอย่างวันนี้เล่นสั้นแล้วนี่ไง ไปเลยข้างหน้ามี รูมินิเก้ม้วนก่อน เรียบร้อยครับผมไม่ผ่านมาเทอุส หุยหลุดเฉย เบคแฮมดวลกับปูโยแล้วตัดเข้าข้างในจังหวะนี้เบคแฮมยิงโอ้โหติดปูโย ไป เราจะโต้กลับได้ไหมเอ่ย บอลอยู่ที่เน็ตเวทโอ้ยนวง ไปวิ่งมาแล้วนี่โอ้โหไม่ถึงครับลูมินิเก้ อีกนิดเดียวนะเมื่อกี้ ผู้รักษาประตูเขาอ่านเกมออกไง ปูโยโอ้โหไม่ได้ครับแต่ก็ยังเป็นบอลของเราอยู่ บอลที่เอ็มบัปเป้ออกมาที่โยนครับมีเพื่อนวิ่งที่ออกมาแล้วจ่ายมาเฮ้ยมีตัววิ่งขึ้นไป นี่ไงเอ็มบัปเป้ยกมาจังหวะนี้กุลิตขึ้นโหม่งจังหวะนี้เรียบร้อยเลยครับ โห 2-0 จากรุดกุลิตของเรานะครับ ลูกโหม่งนี่คือแบบไว้ใจพี่แกเลยนะโหม่งยังไงก็เป็นประตูนะครับตัวใหญ่แล้วก็โหม่งดีด้วยนะครับ โอเคครับ 2-0 แล้วนะครับ แล้วก็แทงมาสู่เดิมสวยเอาอยู่ครับ มอร์ดินี่จ่ายขึ้นมาไม่ผ่านเบลลิงแฮมครับโดนดักไว้ได้ลูมินิเก้นี่แล้วยังไงอีกโอ้โหจะยิงไกลเลยเหรอ ไปเลยครับฟาบิซาก้าจ่ายขึ้นมาที่กุลิต กุลิตคิวโรพาลูกนี้โอ้โหไม่ผ่านมาเทอุส โรเบโตคาร์ลอสครับผมยังไงเอาปล่อยบอลออก <laughs> โอเคสวยงามครับ ม้วนมาจังหวะนี้ โอ้โหโดนจิ้มออกไป แต่ก็ยังได้ทุ่มอีกครั้งนะครับ ทุ่มมาที่ลูเมเก้อุ้ยติดแต่ว่ายังได้อยู่ เนเวตเบิลเข้ามาที่กุลิต คืนมาที่ซาคาเรียครับผมเนเวตอีกครั้ง เลี้ยงมาพื้นที่ว่าง ฝากมาที่ซาคาเรีย ลูเมเก้เบิลมา อุ้ยโอ้โหอีกนิดเดียว พอสโคครับทิ้งบอลมาที่ว่างแล้วที่เบคแฮม เบคแฮมมีพื้นที่ เบคแฮมเลี้ยงเข้าใน เรียบร้อยสิแบบนี้ มา ช่วยกันได้ดีครับทีมเราแล้วเนเวตจังหวะนี้โอ้โหหันหลังจ่าย แล้วมาอีกครั้งนะผมแกเบลจ่ายมาติดซาคาเรีย ไปฟามิซาก้ามาที่ยอนครับ แล้วกรรมการทด2นาทีนะครับ โอ้ยโดนจิ้ม สวยได้อยู่ โอเคหมดครึ่งเวลาแรกไปนะครับเราก็นำไปด้วยสกอร์ 2-0 นะ มาเกมนี้เฮเนสฟิตนะครับเดี๋ยวส่งลงไปแทนจานครับไปเลย มาเจอครึ่งหลังกันครับทุกคน เดี๋ยวเราจะต่อบอลขึ้นไปนะครับไม่มีซูโรคนลูกเขี่ยแล้ว นี่ไงต่อบอลไปไหนก่อน <laughs> แล้วพอสโคจังหวะนี้จ่ายมา ที่เดวิดเบ็คแฮมนี่เจอปูโยไป เนตเวตจ่ายที่กุลิตคืนมาเฮอร์เนสแทงจังหวะนี้ถึงกุลิตด้วยครับผมไปเลยจังหวะนี้ กุลิตหักไปโอ้โหติดบล็อก แต่ว่ายังตามมาเล่นได้ครับคืนมาที่เฮอร์เนสก่อน โอ้โหจ่ายช้าเกินเอาได้อยู่ เรียบร้อยโดนดัก พอสโคมาที่เบ็คแฮม โอ้โหเขายังจ่ายได้อยู่แล้วแต่ว่า ไปแย่งมาได้ครับผมแทงมาที่กุลิต กุลิตมีตัววิ่งโฉบขึ้นไป โอ้โหเจอเบเรซี่ถึงกลับไปไม่ได้เลย แล้วเลี้ยงบอลขึ้นมาเองจ่ายเข้ามาข้างในก็โดนตัดมาได้ครับผมไปข้างบนไป ยัดมาจังหวะนี้ถึงด้วย อุ้ย โอ้โห ไปต่อไม่ได้ว่ะแล้วมาอีกครั้งครับผมวันทูอีกครั้งนี่เอ็มบัปเป้หักมา ลูมินิเก้เบาๆไปครับทุกคน ไปตัดบอลมาได้นะครับแล้วก็วันทูขึ้นมาใหม่ <laughs> เดี๋ยววันนี้ไม่พลาดแล้วนะ ไปรอดักลูกเขี่ยนะครับ พอสโคแทงจังหวะนี้ โอ้ถึงด้วย โอ้ชิบหายแล้วเบคแฮมล้ำหน้าโอเค ลูมินิเก้วิ่งตะเลิดขึ้นไปก่อนแล้วเมื่อกี้ <laughs> ถือว่าเรารอดไปนะครับ บอลอยู่ที่เกกาซิยัสนะครับจะได้เตะขึ้นไป เล็งไปที่กุลิตเลย สวย โอ้แต่ว่าลูมินิเก้ไปเบียดมาได้ครับแต่ซาคาริยาเสียบอล แล้วเขามาแล้วผมแกเรเบลอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนมาทัว ชิบหายแล้วแกเรเบล โอ้โห double touch นี่ไง <laughs> เจอแกเรเบล double touch หลบนะครับ เอาเรื่องนี่เขาใส่ double touch ให้แกเรเบลนะเนี่ย โอเค 1-3 แล้วนะครับทุกคน แต่ว่าเวลาก็ยังเหลือเยอะอยู่นะยังพอมีโอกาสตีเสมอไม่ได้อยู่นะครับ แต่เราจะต้องไม่เสียประตูอีกแล้วนะครับ ไปครับเฮอร์เนสเบิร์นมาที่กุลิตทำชิ่ง ออกมาที่ลูมินิเก้ยังไง มีตัววิ่งขึ้นไปแล้ว โอ้โห ไม่ถึงประธานเต้ครับ เขาจับเตะขึ้นมา ลูมินิเก้มงมาที่เบลลิงแฮม ออกมาที่แกเรเบลอีกแล้วครับผมอันตรายแล้วจังหวะนี้ตัดเข้ามาก็ไม่ผ่านฟาบิซาก้า ยกขึ้นไปเลยแล้วโอ้โหยกไม่ดีพอสโคมาที่ลูมิเก้นี่เจอจิ้มไปแล้วอีกครั้งโอเคได้อยู่ครับ จ่ายไม่ได้วะทุกคน เดี๋ยวดึงมาก่อน เนเวียไป ชิงมา จ่ายไปโอ้โห เฮอร์เนสโอ้ เอาวะเขา 1-2 มาแล้วทุกคน คาร์ลอสจ่ายมาติดฟามิซาก้านะครับ ฝากเข้ากลางที่ซาคาเรียเบิร์นออกมา เฮอร์เนสจ่ายมาที่ว่าง วิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไป โหจ่ายไม่ได้ นี่ได้อยู่ เอ้ย ปั่นโค้งโอ้โหยังติด อีกครั้ง โอ้โหยกไปไหนก่อน ยิงโอ้โหยังไม่ได้ เมื่อกี้ผมยกให้กับกุลิตนะแต่ว่าบอลล้นไปหาเอ็มบัปเป้เฉยนะครับสรุปไม่ได้ยิงเลย เอาใหม่ครับมา ลูมินิเก้โอ้โห double touch ไม่ติด เอาคาร์ลอส ทำอะไรลูกพี่ ลูมิเก้เขานะครับผมจ่ายมาจังหวะนี้แกเรเบลสวยฟามิซาก้าผมเอาอยู่เลยนะทั้งเกมเลยแหละนะครับแต่ว่ามีจังหวะที่เราเสียประตูนั่นแหละที่มันเข้าพลาดนะครับ <laughs> ก็เลยโดนไปนะครับ1เม็ด โอเคครับทุกคนจบเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะก็ชนะไป 3-1 นะครับ รูปเกมเราก็ได้เปรียบเยอะเลยนะ สำหรับแผนนี้เราก็สู้หน้า3ได้สบายนะครับ แต่ฝั่งเขาไม่เล่นเปิดโหม่งเลยแต่จัดนักเตะมาเหมือนจะเปิดนะครับ ก็อย่างที่ว่านะครับผมเราใส่ back defense เข้าไปเนาะเขาก็หาจังหวะเปิดยากมันก็เลยโดนโต้กลับได้ง่ายนะครับ โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็จะมีเพียงประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ